ไอ้อย่างนี้คือประเก็นเดิมก็อยู่เลยใช่ไหม
อยู่ครับประเก็นเดิมเน้นประเก็นแท้หน่อย
ได้เลยครับ ใช่ในของแท้เรื่องของแท้เลย
ครับ
แล้วที่พี่กึงออกเนี่ยไอ้พวกที่มันผุนี่หลุดไปด้วยไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
หลุดไปหน่อยครับ
อ๋อ มันผุแค่ผิวๆใช่ไหมพี่
แต่มันก็มีร่องลึกไปบางช่วงมีลึกลึกลึกลงไปเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว
ถ้าปาดลึกก็ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราขูดซีซีหาช่วยเอาให้ไม่ให้มันความร้อนมาก
อ๋อ อ๋อแสดงว่าสมมติว่าซีซีฝาน้อยไปก็ความร้อนเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ มันจะเกิดการเคก
อ๋อ อ๋ออะไรที่บ้านของพี่มีความร้อนก็น่าจะเป็นที่ซีซีร้อยไปด้วยปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่เขาปั่นลงไปเยอะแต่เขาไม่ขุดเบ้าแถวนี้ช่วยหน่อยไง
อ่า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 เขาบอกเขาไล่ตามร่องเดิมลงไป ผมก็ไม่มั่นใจเพราะมันเป็นร้านกึ่งแบบไม่ใช่ร้านกึ่งรถไง
อ๋อร้านทั่วไปเขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะได้เพราะมันเหมือนกับเดิมอะเนาะ คล้ายๆเดิมแต่เราก็วัดซีซีไม่เป็นด้วย ไม่ใช่วัดไม่เป็นไม่รู้ว่าซีซีเดิมมันเท่าไหร่ไง
นี่อยากได้ซีซีเดิมมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวผมวัดให้
ซีซีเดิมมันผมอยากจะรู้ว่า คือรถแต่ละรุ่นซีซีมันไม่เท่ากันใช่ไหมเหรอพี่
ไม่เท่าครับ
ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยๆมันก็ควรจะอยากจะรู้มันมีวิธีวัดใช่ไหมพี่
มีครับมีครับเดี๋ยวผมวัดให้
ครับผม จริงครับผม เอาละครับผมของจริงฮะ
เดี๋ยวผมวัดซีซีให้ เอาไว้
อ๋อ แล้วไอ้ที่เขาบอกว่าปาดฝาให้เหลือซีซีก็คือปาดหน้าลงไปให้ได้ซีซีตามที่กำหนดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ที่13.50อะไรน่ะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะคำนวณจากที่เขาทำเสื้อกันมา แต่งพอร์ตไปดีเสีย
อืมอ้าวถ้าอย่างนี้ผมแยง port ผมก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ ต้องทำซีซีฝาใหม่
เหรอ เอาแต่ถ้าขัดลื่นไม่ต้องทำใช่ไหม
ขัดลื่น ไม่ต้องทำแต่บางคนเขาก็จะปาดฝาช่วยหน่อย
อ๋อ
ปาดฝาเพิ่มกำลังอัดไปนิดนึง
เอาแต่ถ้าเราขัดหัวลูกอย่างเดียวพี่แต่เราไม่ได้ขัด port ก็ไม่มีผลอะไรขัดแค่หัวลูกให้เงาอย่างเดียวอะ
อ๋อ ผลก็น้อยครับไม่เยอะมาก
ผลไม่ก็ผลก็น้อยใช่ไหม
ครับมันมีผลทางใจหน่อยครับ
อ๋อ แล้วนี้ครบวงจรใช่ไหมที่ทำครบวงจรเลยใช่ไหม
ครับ ครบเลยครับ
ผมจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านกลึงละ อยู่มา4
จะ
ปีผมเพิ่งรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นโรงกลึง
โอ้เปิดมาประมาณ10 ปีแล้ว
<laughs> ผมอยู่มา4 ปีผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้เป็นโรงกลึง
อ๋อ
ก็ซื้ออะไรไอ้อุปกรณ์ก่อสร้างข้างๆไม่เคยรู้เลยเป็นโรงกลึง
ผม จะทำอยู่ข้างหลัง
ใช่ไม่เคยได้มองเข้ามาเลยไง ช่วงตอนที่ผ่าเครื่องครั้งแรกอะที่หาอัดลูกปืนข้างตะเป็ดกันอะ
อ๋อผมทำได้หมดครับ
<laughs> หาร้านอัดไม่ได้ต้องไปตีออกกันเอง
ได้หมดอัดพวงก็เหวี่ยงแผ่นลงแผ่นพับ ตีกงตีกรอบอะไรได้หมดครับ
จระบีนี่ป้ายทำไมอะพี่
ป้ายกันน้ำมันออกมาครับ
อ๋อ อันนี้คือเขาหากันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
สี่จังหวะก็หาอย่างนี้เหรอพี่
เหมือนกันครับ
อ๋อ ว้าว เครื่องมือก็หาได้เองที่บ้านเลยเนาะไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ แผ่นเมทำเอง
อันเล็ก
เดี๋ยวอาจจะลางๆหน่อย
คือรถมอเตอร์ไซค์มันไม่เกิน20 ซีซีอยู่แล้วใช่ไหมพี่
เบ้าฝาสูบเหรอครับ
ใช่ครับผม
ในไม่เกินครับ
ไม่เกิน20เนาะ
อยู่สเปคประมาณ15-16 ซีซีถ้า standard โรงงานมัน ตัวนี้อยู่ที่
17หรือเปล่า
10 17 ซีซี
17ซีซี
ครับ standard 17 ซีซีมันอีวิตัน20เหลือ 3 17 ซีซี
ครับผม 17ซีซีฝาเดิมตากลม
ครับ
โอเคครับผมโอ้ย ไม่ทำก็ไม่รู้
ครับ
<laughs> แต่ลองบ้านเราลองไปวัดดูเดี๋ยวว่าเหลือกี่ซีซี แล้วถ้าสมมติเราลงต่ำอย่างเงี้ยลงได้เยอะแค่ไหน
ได้ครับได้ก็เหลือ16 ซีซีก็ได้อยู่
16 ซีซีก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ค่อยดี
อ๋อถ้าสมมติที่บ้านมาเหลือแค่15อย่างงี้ก็คือต้อง
ถ้า อ๋อมัน ฝาเตี้ยไป
ทำเบ้าใหม่
ต้องทำเบ้าใหม่ครับแต่ถ้ารถเปิด port อะไรมันก็พอได้อยู่ครับ
ไม่รถคันนี้คือพูดง่ายว่าเดิมหมดเลย port เดิมคาบูเดิมท่อเดิมมันเลยแบบ
รถคว้านมายังครับ
รถเป็นลูกไซส์25ครับ
ถ้าเกิดคว้านมันแล้วเสื้อช่อง port ไอดี
มันจะใหญ่ขึ้นหน่อย
มันจะเพี้ยนไป ฝั่งตรงข้ามกับไอเสีย
อ๋อ อ๋อครับผม
มันจะเพี้ยนไปจะทำให้รถก็เกิดความร้อนได้ครับตรงนั้น
มันเป็นลูกไซส์25
นั่นครับคว้านไปนิดนึงมันก็เพี้ยนแล้วครับเพราะรูมันจะเฉียงขึ้น
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อโอ้ แต่มันขึ้นเยอะไหมพี่
ก็ส่วนต่างหายไปเป็นครึ่งมิลมิลหนึ่งเหมือนกันนะ
หรอ
port ตรงนี้ครับ
port ตรง นี่เสื้ออะไรอะ
เสื้ออันนี้เสื้อ TZR
เสื้อทีแซด
เราฟ้านมา port ตรงเนี้ยมันจะเพี้ยนไป
อ๋อ port กลางใช่ไหม
port ตรงข้างไอเสียมันเพี้ยนไปปุ๊บมันล่นขึ้นไปปุ๊บมันกลายเป็นต่ำกว่า port ข้างแล้วมันจะมีผลกับความร้อนครับ
แล้วอย่างนี้เราแก้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
ก็คือ
ต้องถอดเสื้อมาครับแล้วมาวัดเช็คแล้วก็กึงแล้วก็เจียคอมหน่อย
อ๋อก็คือต้องเปิดสองข้างให้เท่ากัน
เปิดให้มันสูงกว่า port ข้าง
อ๋อก็คือต้องแยงก็คือต้องเปิด port แหละ
ครับ เราต้องลบคมด้วยมันจะไม่กินพวกแหวนพวก
ไม่กินแหวน
ใช่ครับถ้าฝานมามันจะคมหมดเลยแล้วเราไม่ลบคมปุ๊บใส่ไปสักพักเดี๋ยว
อ่า อ๋อสึก
ลูกแหวนก็ดัง
อืม
3 จุดเดียว ก็น่าจะได้อยู่
เอาเว็บเลยนะ อันนี้คือขัดเขม่าเลย
ครับผมขัดเขม่าครับ ยังไม่เสร็จครับ
แต่ที่นี่ไม่ได้รับผ่าท่อใช่ไหม
ไม่ได้รับครับ
ก็คือเป็นงานกลึงงานอะไรพวกนี้อย่างเดียวเลย
งานคืองาน ซ่อมทุกอย่างครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์
อ๋อแต่ บอกคือรับซ่อมด้วยอ๋อ
ครับ
โอเค
หาตัวเหวี่ยงทำฝา วานลูก วาล์วใหญ่แคม ทุกอย่างครับ ยกเว้นท่อเนี่ยครับที่ไม่
ท่อไม่รับอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้งานน่าจะล้นมือแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมวัดซีซีเช็คอีกทีนึง
ไอ้คำว่าทำเขื่อนตรงไหนคือเขื่อนนะพี่
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อยังใช่ไหม
ครับผมอันนี้เดี๋ยว เอาให้ใกล้เคียงกัน เราเก็บรายละเอียดทีนึง
แล้วไอ้ตัวฝานะโทษนะพี่นะ
ครับ
ไอ้ตัวฝาด้านหลังด้านเนี้ยตอนเนี้ยตรงเนี้ยมีโอกาสทำให้น้ำไม่ร้อนแต่รั่วใช่ไหม
รั่วครับ
อ๋อรั่วแต่ไม่ร้อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มันเป็นข้อท่อหม้อน้ำจริงๆครับ
ครับผม อืม
ทีนี้ก็ขัดให้ดีทากาวหน่อยก็โอเคครับ
โอเคครับ เขาบอกต้องเป็น O-ring พิเศษของมันใช่ไหมไม่แบบมีปีกใช่ไหมหรือยังไงทุกอย่างนี่แหละ
โอลิงตรงไหนครับ
O-ring ตัวเมื่อกี้มันจะเป็น O-ring แบบมีปีกหรือไงเนี่ยนะถ้าที่คุยกับเขาอีก
อ๋อ ไม่ทราบเหมือนตัวนี้มันถ้าเกิดมีโอลิงก็ต้องอยู่ตรงฝาครอบมัน
อ๋อ ใช่ตรงฝาครอบเขาบอกเป็น O-ring แบบมีปีกหรือไงนะ
โอ้โห เพิ่งเคยได้ยินนะ อันนี้เหลือ 16 ซีซี
เป็น 16 ซีซี
เราอยากได้ 17 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือมันก็ไม่มีผลอะไรไม่ใช่เหรอพี่
นิดหน่อยทำให้รถเร่งดีขึ้นด้วย
อ๋อก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วไม่ได้
ครับ
แต่มันส่งผลต่อความร้อนไหมอ่ะเฮ้ยผมเป็นห่วงเรื่องความร้อนไง
อ๋อไม่หรอกครับเจ้าความร้อนผมว่าน่าจะเป็นตรงเสื้อมากกว่า
เป็นเสื้อใช่ไหม
ฝา เสื้อเราหาได้
คือว่าถ้าจะสมมติว่าจะปาดเสื้อด้วย ก็ต้องถอดเสื้อมาเลยไม่ให้พี่ถอดเลยใช่ไหม
ครับ
แต่มันมาพร้อมเสาเลยนะพี่นะเสามันเอาไม่ออก
เอาออกได้ครับ อันนี้ยังได้เหลือ15ขึ้นยังได้เลยครับแต่นี่16เลยพอแล้วครับอัตราเร่งดีขึ้นด้วย
16 พอแล้ว โอเคครับ
เดี๋ยวผมเก็บงานอีกนิดนึง
ครับผม แล้วไอ้ที่ปาดเสื้อนั่นอ่ะมันราคาเท่าไหร่
อ๋อต้องอันนั้นต้องมี200ผมต้องเอาเสาออกด้วย
200 อ๋อโอเคมันก็ไม่แพงนะพูดถึงว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันอันนี้คือรถถ่วงการน้ำดันนะพี่นะ
ครับ
ถ้าปาดฝาแล้วประเก็นแท้แล้วแล้วก็ปาดเสื้อด้วยคือจบแน่นอน
จบครับ
ถ้าอย่างนี้อยู่คือหม้อน้ำตันใช่ไหมพี่
ครับน้ำไม่วนอะไรพวกเนี้ย
น้ำไม่อ๋อโอเคหม้อน้ำเพิ่งแยงมาแต่น้ำ
ดูที่ปั๊มน้ำดูที่ปั๊มน้ำเนี่ยครับใบพัด
แต่ว่ารอบขึ้นนะ
ลองดูเปิดฝาหม้อน้ำว่าน้ำหมุนวนไหมครับ
ครับผม ไม่คือแรกเมื่อวานอะน้ำมันวนอยู่แล้วพอช่วงบ่ายๆปุ๊บกลายเป็นว่าดัน
น้ำวนอยู่
ใช่คือตอนแรกอะวนอยู่ฮะสักพักหนึ่งความร้อนเริ่มขึ้นแล้วแม่งกลายเป็นน้ำดันไปเฉยเลย
น่าจะรั่วตรงพวกฝาพวกอะไร
อันนี้คืออะไรอยู่อะพี่คือเขื่อนนะ
ทำเขื่อนแล้วปาดหน้าเรียบเลย
เหมือนซื้อเหมือนฝาใหม่เลย
ครับ จำไม่ได้เลย
พ่นสีจำไม่ได้ละพ่นสีย้อมแมวขายอะ ถ้างั้นฝาตัวที่บ้านก็น่าจะมาที่ปาดเพิ่มซีซีได้แต่เขาปาดไปเยอะแล้วนะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
มันจะไหวนะ
มาขุดเบ้าหาซีซีได้อยู่ครับ
เอาอุดเบ้าหาซีซีได้
ได้ครับ ฟักเบ้าข้างในมีตัวฟักอยู่ กลับมาเหมือนเดิมได้ไม่ยากครับ
ราคาพอกันไหม
ครับผม
เฮ้ยน่าสนนะถ้าทำปุ๊บมันก็ได้ฝาอีกใบหนึ่งเลย
อ่า
ลองไว้ได้ ตีปอกปะ
รับครับ
แต่พี่หาปอกให้ผมอะ
ได้หมดครับหาลูกหาปอกได้หมด จะแยงเสื้อทำเหมือน
เออ
standard รถคมไม่คมหรือจะซิ่งซิ่งหน่อยทำได้หมดให้เร่งดีขึ้นมาหรือ
เพราะว่าคือมันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งที่สั่งเข้ามาแล้วเสื้อมันเป็นเสื้อปอกมาแล้วผมไม่ชอบเสื้อปอก
NSR ครับ
ใช่ มันปอกมาแบบเป็นปอกเหล็กแบบน่าเกลียดเลยอะ
มันเก็บรายละเอียดทำอะไรได้ครับ
<laughs> นี่บอกว่าเหมือนกับว่าเสื้อในด้านในมันแยงพอร์ตมาแล้วแล้วมันเอาปอกเดิมสวมเข้าไปอะ
อ๋อ
พี่นึกออกใช่ไหม
นึกออกครับ
เออผมก็เลยคิดว่ามันเอ้ยใช่เหรอ
นี่มาดูตรงนี้ครับสว่าง
อ๋อนี่คือเขื่อนมันเหรอพี่
เขื่อนนิดนึงไว้กดตรงขอบเสื้อมัน
อ๋อเส้นเส้นตัวนี้เหรอครับ
ครับบ่าจะมีบ่านะมีขึ้นมาส่วนขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่เนี่ยมือรูปติดเลย
เวลาเราทากาวแล้วก็ทา ขอบนอกแล้วทาแตะหน้าบางๆแล้วก็ประเก็นล่างบนเนี่ยแล้วเราใส่ปุ๊บขันเราขันค่อยๆขันทะแยง
อ๋อครับผม
มุมค่อยๆกดอย่าไปขันเอียงฝั่งนึงค่อยขันทะแยงพอตึงปุ๊บแล้วค่อยไล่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 
ครับ อืม
ไล่ทะแยงทะแยงปุ๊บไม่มีรั่วครับ
แต่ก็ต้องอยู่ที่เสื้อด้วย
ครับผม รถแข่งผมไม่มีประเก็นฝาไม่มีโอลิงเลยทำเขื่อนอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ลูก60 กว่ามิลเลยยังไม่รั่วเลย
โอเคครับผม มันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม ไม่ต้องถุงก็ได้พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้อย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรครับใส่ไปหน่อยครับ
เท่าไหร่ครับ
150ครับ
เดี๋ยวผม